สวัสดีครับวันนี้ก็มากับเกม One Punch Man นะครับ ก็นี่ก็รหัสหลักนะครับแบบ ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> พลังมันก็เลยมีแค่นี้นะครับ ตัวก็จะมี อันนี้ก็ทีมนะครับ ช่วยแนะนำทีมหน่อยนะครับพอดีไม่รู้จะจัดยังไง ก็จัดไปเมื่อก่อนแบบ เล่นบ้างไม่เล่นบ้างเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ไม่เข้า นะครับอันนี้ก็เหมือนจะทิ้งไว้ มีช่วงหนึ่งทิ้งไว้ไปเดือนหนึ่งแล้วเพิ่งกลับมานะครับ นี่เซิร์ฟ277นะครับ ตัวในทีมก็จะมี อาชูล่าคาบุโตะฟูบุกิเทนท็อปมาสเตอร์อะตอมิก จักรพรรดิเด็กแล้วก็โกลเด้นบอลนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังปั้นทีมปีศาจอยู่นะครับ ก็จะมีอาชูล่าคาบุโตะ ราชาใต้ดิน วัคซีนแมน คอมบุฟินิตี้ แล้วก็จีนัทกับ ฟูเคเกานะครับ นี่ก็จะเป็นทีมปีศาจก็จีนัทกับฟูเคเกาก็ยังไม่ได้ปั้นหมดยังไม่ได้ปั้นเพิ่มนะครับ ฟูเคเกาหน่อย เอาฟูเคเกาหน่อยนะครับ เก็บไว้นะครับ อันนี้เก็บไว้จะอัพนี่ พวกวัคซีนแมนไม่ก็ ราชาใต้ดินนะครับ ตอนนี้อยากได้ราชาทะเลลึกนะครับถ้าได้ราชาทะเลลึกก็จะถอดจีนัทออกนะครับ จีนัทก็ อยู่ประมาณนี้ นี่คือพลังของดวงที่ไม่ค่อยเล่น อันนี้คือไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นก็กลับมาเล่นก็มีพลังอยู่100,000นะครับ แสนเดียว เศร้า อะตอมิกยังไม่ขึ้นแสนนะครับโกลเด้นบอลก็ยังไม่ขึ้น ก็ 97,000 93,000 78,000 73,000 69,000 ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ 60,000 กับ5ไอ้สองตัวนี้เพิ่งได้เมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับนี่ตัวนี้
俺は
จีโนส
埼玉。
ก็ถ้า ช่วยบอกกันหน่อยนะครับว่าจะจัดทีมแนวไหนดี จะได้ปรับเปลี่ยนนะครับค่อยๆปรับเปลี่ยนไปทีละนิดก็ได้นะครับ ก็จะมีหลายตัวอันนี้สุ่มได้วันนั้นนะครับ อยู่ดีๆก็สุ่มได้นะครับ คือสุ่มได้ในตั๋วเหลืองนะครับ ตัวนี้กับ ตัวนี้ งงมากครับ มันมีโอกาสได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เหมือนกัน ไปดูกันดีกว่า ตัวก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์แฟลชประกายแสงนะครับ แต่ก็สุ่มไม่ได้หรอกครับ ไม่มีตังค์ นี่ก็จะ มันนี่ครับ 2 ตัวนี้ที่สุ่มได้ พิเศษมีหรือเปล่า พิเศษก็มีนะครับ แฟลชประกายแสงสุ่มไม่ได้เลยนะครับ เศร้ามาก สุ่มไป10 กว่ารอบนะครับ เพราะว่าตอนที่ มีอีเวนต์อะไรนะ กาโร่ ลงหมด สุ่มไป 20-30 รอบก็ไม่ได้นะครับ เศร้า สายฟรีนะครับ คือเก็บเพชรซื้อเลยนะครับ ตอนนั้น คือซื้อในช่วงนั้นเลย ช่วงนั้นก็ซื้อช่วงนั้นไม่ซื้อเก็บเลยนะครับ เศร้ามาก คือ เซิร์ฟนี้ก็ นี่ ที่ 305 ของไดมอนด์นะครับ ดูอันดับ 1เขาแบบขึ้น2 ล้านแล้วนะครับ ดูทีมเขา ที่เขามีทั้งคิงทั้งกาโร่ทั้ง ซอมบี้แมนนะครับ คือแบบ อะไรจะขนาดนั้น นี่นะครับทีมอันดับ2 อันดับ3 ตอนนี้มีใครมีแฟลชหรือเปล่า นี่เขาอยู่กิลด์เดียวกับอันดับ1นะครับ พวกนี้ 4 5 6 อยู่กิลด์เดียวกันนะครับ นี่คนนี้น่าจะมีแฟลชนี่ครับ <gasps> แฟลชประกายแสง เฮ้ยเราแอบดูของแทงท็อปดีกว่า ยิ่งไม่รู้อยู่ว่าจะจัดอะไร จัดยังไง อ๋อ ไม่ได้เป็นเซตนะครับ เหมือนใส่ HP ยังไม่มีของส้มเลยครับผม เศร้ามาก จะดูของ ด้วงด้วย แอบดู แอบดู อ๋อ ก็ไม่ได้จัดเป็นเซตเหมือนกันนะครับ ใส่ HP แล้วก็จะมีโจมตีบ้าง HP เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ไปดูของผมกันคนละชั้นเลยนะครับ ของผมแบบ ฟ้ากับม่วงอันเดียว เศร้ามาก ม่วงแทบไม่มีในคลังเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฟ้า ม่วงก็มีอยู่แค่ตัว2ตัว น่าจะใช่นะครับ อ๋อมี3ตัว ม่วงมีแค่3ตัวนะครับ แล้วก็หมดแล้ว แล้วก็ได้แค่กางเกงนะครับ ก็คือ ตัวผมจะใส่เป็น HP ล้วนๆเลยนะครับ มีโจมตี เพราะว่าที่ใส่โจมตีอันนี้เพราะว่า มันเป็นกางเกงม่วงครับ ก็เลยยัดเข้าไป นั่นก็จะเป็น HP เปอร์เซ็นต์ HP นะครับนี่ก็เป็น HP เปอร์เซ็นต์ HP อันนี้ก็จะมีผลต้านทานแล้วก็จะมีโจมตีกับแม่นยำเสริมเข้ามา ก็เห็นมันเรืองแสงก็เลยใส่ อันนี้ก็ของ อะตอมิกนะครับอะตอมิกก็จะมีโจมตี HP บล็อกที่เอา HP บล็อกมาใส่ให้เพราะว่ามันเป็นโจมตี2อันแรก HP บล็อกก็แค่เสริมเข้ามาเฉยๆนะครับ แล้วมันเป็นของม่วงก็เลยมาใส่ให้ตรง อันนี้ก็โจมตีความเร็วโจมตีความเร็วเอ้ยอันนี้ HP ความเร็วเพราะว่าของความเร็วไม่มีแล้วก็เลยใส่ HP ความเร็วแต่ว่ามันก็มี HP เอ้ยโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับก็เลยใส่ อันนี้ก็โจมตีความเร็วนะครับ ของ Golden Ball นะครับจะเป็นโจมตีอัตรา Critical HP กับอัตราต้านทานก็แค่เสริมๆเข้ามาเฉยๆนะครับ นี่ก็โจมตีโจมตีก็แล้วก็โจมตีความเร็วอันหนึ่งนะครับ ที่ใส่เป็นของม่วงให้เพราะว่า คือ Golden Ball ไม่มีของความเร็วเลยนะครับก็เลย เอาได้กางเกงนี้มาพอดีก็เลยใส่ให้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นโจมตี HP นะครับแล้วก็ HP กับอัตรา damage ที่ใส่อันนี้เพราะว่า มันเป็นของแบบมีทักษะเสริมก็เลยใส่มา นี่ของฟูบุกิจะเป็นโจมตีโจมตีโจมตี HP นะครับ ก็คือไม่รู้จะใส่อะไรให้ก็เลยใส่โจมตีให้ไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นโจมตีความแม่นยำแล้วก็ HP นะครับ นี่ก็โจมตี damage คีก็โจมตี HP นะครับส่วนใหญ่จะเป็นโจมตีนะครับ ของจักรพรรดิเด็กนะครับจักรพรรดิเด็กก็จะมีโจมตีอัตรา critical นะครับ เพราะเหมือน skill จักรพรรดิเด็กต้องติดคีล้นก็จะได้ลูกไฟ ใส่อัตรา critical อันนี้ก็แค่ใส่มาเพื่อ แบบเสริมโจมตีนะครับแต่ตอนนั้นไม่มีรองเท้าแล้วเดี๋ยวดูตอนนี้ก่อนว่ามีรองเท้าโจมตีไหมนะครับ นี่มีรองเท้าโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์ นี่ มีป้องกันแย่มาก เราใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์ไปแทนนะครับแล้วก็ อัพให้หมดไปจากนั้นก็จะหมดแล้ว ก็จะอัพไม่ได้เยอะ ความที่ผม60เท่าเดิมนะครับแค่ไม่กี่คะแนนเพิ่มขึ้น โกหมดนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้นะครับแล้วก็จะมีโจมตีความเร็วด้วยนะครับโจมตีความเร็ว ที่ใส่โจมตีความเร็วเพราะว่าจะให้ขึ้นมาเร็วๆหน่อยนะครับถ้าดูความเร็วมันก็จะเป็น204นะครับก็อันดับ2ความเร็วอันดับ2นะครับแล้ว Golden Ball ตามนะครับ ต่อไปก็ tank top นะครับ tank top ก็จะใส่ โอ้ยกดมันนี้เลย tank top ก็จะใส่เป็น HP นะครับส่วนใหญ่จะเป็น HP อันนี้ใส่ damage คีเข้ามาเพราะว่า option ที่เสริมเข้ามามันเป็น HP กับบล็อกนะครับก็เลยใส่ อันนี้ก็มี HP เสริมเข้ามานะครับอันนี้ก็จะมี HP ความต้านทานกับ HP กับ HP นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามี HP เปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ นี่ HP อัตราลด damage เดี๋ยวย้ายมาเป็นอันนี้ แทนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะย้ายมาเป็นอันนี้นะครับรอมีเงินก่อนรอพรุ่งนี้ นะครับอันนี้ก็เซต หลักนะครับ เราไปลองเซตปีศาจที่เราจัด ก็จะมี ตัวนี้ วัคซีนแมน ราชาใต้ดิน คอมบุฟิเนตี้ จีนัสแล้วก็ฟูเคเกานะครับ ก็จะจัดประมาณนี้นะครับ ก็เรามาดูของ ก็จะเป็นโจมตีโจมตีนะครับไม่รู้จะใส่อะไร ก็คือตอนแรกกะจะใส่เซตมาเฟียนะครับ แต่เซตมาเฟียของไม่ครบนะครับขาดเสื้อ เพราะว่าเอาไปย่อยหมดแล้ว ก็เลยใส่แบบแยกนะครับแบบแยกแต่เพิ่มโจมตีเน้นๆเลยนะครับแบบ อัพแต่โจมเอาแต่เซตโจมตีนะครับนี่โจมตีนี่ก็โจมตีโจมตีแบบคีโจมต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 ีแล้วก็มีป้องกันเสริมเข้ามาไม่เป็นไรหรอก ของวัคซีนแมนก็จะมี เหมือนจะ ใส่เซต ต่อสู้นะครับ แต่ว่าออฟก็อ่อนมากนะครับเป็นป้องกันแต่ว่าออฟเสริมก็โอเคอยู่นะครับนี่ นี่ก็จะมี HP โจมตีโจมตีแม่นยำนะครับแต่จริงๆแล้ว วัคซีนแมนควรจะใส่ ใส่ HP นะครับถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็แค่เอามากระตุ้นคีย์นะครับเพราะไม่รู้จะใส่อะไร ก็เลยใส่ เซตนี้ให้ ถ้าใครรู้ว่าต้องใส่เซตอะไรช่วยพิมพ์บอกด้วยนะครับแบบคอมเมนต์บอก คือไม่รู้จริงๆอันนี้คืองงมากๆว่าจะใส่อะไร ก็เลยใส่เซตนี้ให้ยังไม่ได้อัพเลยนะครับไม่มีตังค์ นี่ของจีนัทยังไม่ได้ใส่นะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับควรใส่อะไรดีอันนี้ด้วย ควรใส่อะไรช่วยบอกนะครับ ช่วยบอกทุกตัวเลยครับว่าใส่อะไรดีคือไม่รู้อะไรเลย คือที่เอาฟุบุกิอนิเมะเพื่อจะเอาพวกนี้ไว้ด้านหลังนะครับ แต่จริงๆก็ควรจะจัดแบบนี้ถ้าจากที่เขาจัดกันนะครับ โอเคครับ อุ้ย นี่ที่2ปะ ไอ้ที่อันนั้นปะ นี่ที่8นะครับคนที่มีแฟลชประกายแสง ก็ภารกิจ ไปดูอะไรดีอะ อันนี้ก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับอันนี้ก็มีใบหนึ่ง เฮ้ยทำไมเราไม่ใช้ใบหนึ่งแล้วเอาเงินมา ก็คือเราตีตัวนี้ยังไม่ตายเลยนะครับแบบตีไม่ยอมตายเราไปตีอันนี้ดีกว่าถ้าตีอันนี้เราก็ตีไม่ถึงตรงนี้อยู่ดีนะครับ แต่เราจะมาตีตรงนี้ก่อน เฮ้ยแต่เราอาจจะโหดขึ้นเราก็ได้แบบ เราอัพไปเยอะขนาดนั้น ลองดูนะครับ มันต้องตายแน่เราตีเองเลยนะครับ เฮ้ยแต่อัตโนมัติอาจจะตี เราเอาติดพิษไปก่อนนะครับ เอาติดพิษ หนึ่งแล้วนะครับ เราจะใช้บอลไฟหรือว่าจะ ให้ ราชาใต้ดินควรทำดีให้ อันนี้ก็ได้ วัคซีนแมน One Punchman ติดไฟไหม โอเคติดไฟนะครับ ก็ราชาทะเลลึกก็จะได้ไล่โจมตีนะครับน่าจะใช่ แต่ไม่รู้ว่าต้องติดไฟด้วยราชาทะเลลึกเองหรือติดตัวอื่นก็ไล่โจมตีนะครับต้องลองดู ตี ดูนะครับราชาทะเลลึกไล่โจมตีนะครับ ติดพิษไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยว เราจะติดกระดูกหักต่อนะครับ เพราะตาหนึ่งเรา แบบเก็บได้แค่2ลูกไฟนะครับ อันนี้ไม่มีตัวไหนเลื่อนรถเราก็ไม่ต้องใช้นะครับ แล้วเราก็ติดบทขยี้ติด กระดูกหักไปเลยนะครับนี่กระดูกหัก เดี๋ยวเอาติดพิษกลับมาด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ติดพิษหายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมี6อันใช่ไหมครับ เราก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับแบบ ทั้งติดไฟทั้งติดพิษแล้วก็กระดูกหัก นะครับ แต่เราจะเก็บลูกไฟไว้ก่อนนะครับเพราะกระดูกหักเพิ่งจะใช้ไปนะครับ ก็น่าจะแบบกว่าจะหายก็น่าจะอีกสักพัก ยังไม่ใช้นะครับ ติดพิษเพิ่งใช้ไปใช่ไหมครับ เราก็ ยังไม่ใช้ดีกว่าครับ เราก็จะใช้ติดไฟเลย เราขอใหม่ อีกครั้งนะครับ แล้วก็บทติดกระดูกหักนะครับบทขยี้ ติดกระดูกหักนะครับแล้วพิษมันก็หายนะครับ เราก็ทำติดพิษไปเลยนะครับ นี่นะครับ ติดพิษแล้ว ทำตุ้ม เมื่อกี้เราใส่โจมตีให้เราก็ลองใช้โจมตีนะครับ เฮ้ย อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ฆ่าไม่ตายแน่นอน แต่ก็ขอให้เกิน 88% ได้จะเกินสักครั้งโอ้ยไม่ตายนะครับ ก็จบแล้วนะครับ เกิน 88 ไหมได้ 95% อ้าว 89% เซ็ง ก็ได้อยู่นะครับ ได้มา100,000ก็ จบคลิปแค่นี้นะครับเอ้ย ให้ดูสำรวจดีกว่า สำรวจก็เล่นมาถึงด่านนี้นะครับ 13 ก็คือ 65 ปลดล็อกด่านต่อไปนะครับ ตอนนี้เลเวล 64 ก็จะ ขาดอีก 4,000 นะครับ วันหนึ่งน่าจะได้ สัก1,000 2,000 นะครับ อาจจะแค่ น่าจะมันพันอยู่นะครับ น่าจะพันไม่ก็ 2,000 นะครับวันนี้ หรืออาจจะเกินนะครับ ก็ พรุ่งนี้ไม่แน่ก็อาจจะเป็น เลเวล65 ก็ได้นะครับ ก็น่าจะจบคลิปแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าควรจะจัดทีมแบบไหนแล้วก็ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย